ก่อนจะมารับชมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ติดตั้งป้ายไฟ LED สามารถติดตั้งได้ตามสถานที่ต่างๆ ได้เลยค่ะ ออกแบบปรับแต่งตามความต้องการ เปลี่ยนข้อความได้ง่ายมากๆผ่านมือถือ ปรับแต่งเอฟเฟกต์การวิ่งของข้อความรองรับได้ทุกภาษา ติดสูงแค่ไหนก็สว่างชัดเจนแม้ในที่มืดหรือในเวลากลางวัน ติดหน้าเวทีก็สว่างชัดแจ๋วนะคะ
จากป้ายขนาดความยาวขนาดเล็กสามารถต่อให้เป็นป้ายขนาดความยาวขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลย
ป้ายไฟ LED มักจะมีลักษณะสวยงามและก็ทันสมัย สามารถใช้สีและเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่หลากหลายเพื่อดึงดูดความสนใจ จากการแสดงผลป้ายไฟ LED 1 หน้าแล้ว ทางร้านก็สามารถติดตั้งแบบลักษณะโชว์ 2 หน้าได้เลยค่ะ รูปแบบการติดตั้งก็สามารถทำได้ตามหน้างานได้เลย การติดตั้งง่ายมากๆ ทางร้านเราสามารถให้คำปรึกษาได้เลยค่ะ
ติดต่อทักแชทหรือสามารถโทรศัพท์มาได้เลยค่ะ วันนี้อย่าพลาดโอกาสดีๆ ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณโดดเด่นนะคะ